กระบวนการส่งเสริมกิจกรรมทางกายโรงเรียนคลองพนสฤษดิ์พิทยา โรงเรียนต้นแบบส่งเสริมกิจกรรมทางกาย การนำเสนอกระบวนการขับเคลื่อนกิจกรรมทางกาย หนึ่ง การเตรียมการเป็นขั้นตอนแรกที่มุ่งเน้นการวางแผนและเตรียมความพร้อมให้กับโรงเรียน โดยมีแนวทางดังนี้ ศึกษานโยบายและแนวทางของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงสาธารณสุข และองค์การอนามัยโลก ประเมินสภาพแวดล้อมของโรงเรียนว่ามีพื้นที่และทรัพยากรเพียงพอสำหรับกิจกรรมทางกายหรือไม่ กำหนดเป้าหมายและวัตถุประสงค์ของกิจกรรมทางกายให้สอดคล้องกับระดับชั้น และบริบทของโรงเรียน จัดตั้งคณะทำงานที่ประกอบไปด้วย ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน เพื่อร่วมกันวางแผนและดำเนินกิจกรรม ขั้นตอนการเตรียมการ มีการฝึกอบรมนักเรียนแกนนำในการออกกำลังกาย ด้านแอโรบิก การเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและการเพิ่มความอ่อนตัวของร่างกาย สอง ปฏิบัติการเป็นขั้นตอนที่นำแผนงานไปสู่การดำเนินการจริง โดยมีแนวทางดังนี้ ออกแบบกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น การออกกำลังกายตอนเช้า กิจกรรมนันทนาการ การเรียนรู้ผ่านการเคลื่อนไหว และกีฬาสีบูรณาการกิจกรรมทางกายเข้ากับหลักสูตร เช่น การเรียนรู้ผ่านเกมกีฬาในวิชาพลศึกษา สร้างแรงจูงใจให้นักเรียนมีส่วนร่วม โดยให้อวอร์ดหรือจัดการแข่งขันที่ส่งเสริมสุขภาพ การลงทะเบียนของนักเรียนครูและบุคลากร ผ่านแอปก้าวท้าใจ ส่งเสริมการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ สาม ติดตามและประเมินผล เป็นขั้นตอนที่ช่วยให้โรงเรียนสามารถปรับปรุงและพัฒนากิจกรรมให้ดียิ่งขึ้น โดยมีแนวทางการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของนักเรียน การทำกิจกรรมการออกกำลังกาย และผลที่เกิดขึ้นจากการเข้าร่วมกิจกรรมต่อสุขภาพ การประเมินภาวะโภชนาการ การทดสอบสมรรถภาพร่างกาย ก่อน หลังการใช้แบบสอบถาม การสัมภาษณ์หรือการสังเกตพฤติกรรมของนักเรียน ห้า การขยายผลและประชาสัมพันธ์ เป็นขั้นตอนที่ช่วยให้กิจกรรมทางกายสามารถดำเนินไปอย่างต่อเนื่องและเป็นต้นแบบให้กับโรงเรียนอื่นๆ โดยมีแนวทางดังนี้ สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับโรงเรียนอื่นๆ ชุมชน หรือหน่วยงานด้านสุขภาพ จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ส่งเสริมกิจกรรมทางกาย เพื่อขยายผลไปยังโรงเรียนในพื้นที่อื่น กระบวนการทั้งหมดนี้จะช่วยให้โรงเรียนสามารถส่งเสริมกิจกรรมทางกายได้อย่างเป็นระบบ ส่งผลให้นักเรียนมีสุขภาพที่ดีและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ผลการดำเนินกิจกรรมทางกายของนักเรียนครูและบุคลากรโรงเรียนคลองพนสฤษดิ์พิทยา ก่อนและหลังดำเนินกิจกรรม มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง